ในการรื้อฟื้นในการที่จะสรรสร้าง RCE ตรังให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยคณะผู้บริหารเทศบาลนครตรังค่ะ ท่านดร.สัญญาศรีวิเชียรเป็นทางการค่ะ และมีท่านนายกเทศมนตรีนครตรังค่ะ ได้กล่าวถึงนโยบายการพัฒนาอย่างยั่งยืน และความหมายความเป็นมาของ RCE ตรังนะคะ รวมถึงให้ความรู้เรื่องของการศึกษา การพัฒนาที่ยั่งยืน หลักการแนวทางการดำเนินงานของ RCE ตรังค่ะ โดยศาสตราจารย์ ดร.มาริโอ ทาฟูกานอนค่ะ สถาบันการศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะข่าย RCE ตรัง เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ ตามโครงการศูนย์การเรียนรู้ทางการ
เรียนท่านวิศิษฐ์ อนันต์วรปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ประธานพิธีเปิด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐภาคเอกชน ผู้ทรงคุณวุฒิ สื่อมวลชน ภาคีเครือข่าย ท่านผู้มีเกียรติ และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ กับผม ในนามของเทศบาลนครตรัง ต้อง ขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิด การประชุมเครือข่าย RCE ตรังเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ไว้เป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ ก็ตามที่เทศบาลนครตรังได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ในภูมิภาค จังหวัดตรังเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน RCE ตรังนะครับ หรือ Regional Center of Expertise on Education for Sustainable Development ตรัง หรือย่อๆว่า RCE ตรัง เมื่อปีพุทธศักราช 2550 ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ได้รับรองให้เป็นสมาชิก ของศูนย์การเรียนรู้ในเครือข่าย ของมหาวิทยาลัยสหประชาชาติ หรือ United Nations University หรือเราเรียกย่อๆว่า UNU โดยการสนับสนุนจากผู้บริหารทุกภาคส่วนในจังหวัดตรังในขณะนั้น ร่วมกันสร้างผลงานพัฒนาองค์ความรู้ด้านต่างๆ อย่างหลากหลายนำไปสู่การนำเสนอผลงาน เข้าร่วมประชุม RCE นานาชาติ ระหว่างปี พ.ศ. 2551 ถึง พ.ศ. 2556 นั้น ทั้งนี้การดำเนินการของศูนย์เรียนรู้ RCE ตรัง ได้เว้นระยะการดำเนินงานมาช่วงระยะหนึ่ง ฉะนั้นปัจจุบันเทศบาลนครตรัง ได้มีนโยบายทั้งรูปแบบที่อยู่ในการศึกษา ทั้งในระบบนอกระบบหรือการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อยกระดับการเรียนรู้ตลอดชีวิต และให้สอดคล้องกับศูนย์การเรียนรู้ของมหาวิทยาลัย สหประชาชาติ RCE จึงฟื้นฟูศูนย์ RCE ตรังขึ้นใหม่ครั้งหนึ่ง โดยเทศบาลนครตรังได้ประสานหน่วยงาน องค์กรผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้อง ร่วมเป็นเครือข่าย RCE ตรัง และกำหนดการดำเนินงาน RCE ตรังให้มีความสอดคล้องกับศูนย์การเรียนรู้ RCE ของมหาวิทยาลัยสหประชาชาติ ทั้ง 4 มิติ ดังนี้ มิติที่ 1 ด้านเศรษฐกิจ มิติที่ 2 ด้านการศึกษาและสังคม มิติที่ 3 ด้านสิ่งแวดล้อม และมิติที่ 4 ด้านความร่วมมือการพัฒนาที่ยั่งยืน จึงได้เรียนเชิญเครือข่ายตามมิติดังกล่าวมาร่วมการประชุมเครือข่าย RCE ตรังในวันนี้
ที่ประชุมแห่งนี้ก็ได้คุยกับท่านนายกกับทีมงานนะครับ ทราบว่าในส่วนของ เทศบาลนครตรังเป็น1ใน2แห่งนะครับ ทั่วโลกนะครับที่ไม่ใช่ระดับมหาวิทยาลัย เป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทย นะครับ ซึ่งก็ ยังงงอยู่ว่าทำไมเราตั้งแต่ปี 50 เป็นต้นมาใช่ไหมครับ เราไม่ได้มีการขับเคลื่อนเลย นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเห็นว่ามันเป็นการที่อะไรครับ มันจะเป็นการที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับทางประเทศไทยและของจังหวัดตรังนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะไปพูดได้ว่าเราเป็นหนึ่งเดียว นะครับ หนึ่งเดียวของ ประเทศ หนึ่งเดียว หนึ่งจังหวัดเดียวของประเทศไทยที่เป็นในเครือข่ายของ RCE นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับอย่างที่ท่านนายกได้นำเรียนต่อที่ประชุมแห่งนี้ครับว่าในส่วนของการขับเคลื่อนนะครับ ถามว่าเทศบาลทำเองได้ไหม ทำไม่ได้หรอกครับ ทำได้ก็เพียงแต่ว่าทำไปให้มันบรรลุเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเราจะสามารถที่จะทำให้มันไปขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมให้ได้มากที่สุดเนี่ย ก็ต้องอาศัยความร่วมมืออย่างพวกท่านนะครับ ที่มาวันนี้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมด นะครับ ที่เราจะมาถกกันว่าเราจะทำยังไงในทั้ง 4 มิติที่ทางท่านนายกได้นำเรียนต่อที่ประชุมแห่งนี้ไปแล้วเราจะทำยังไงที่จะให้มีการ ขับเคลื่อนออกไปได้ นะครับ ซึ่งจังหวัดตรังเนี่ยต้องขออนุญาตนำเรียนเลยว่าเราเป็นจังหวัดเดียวที่มีประวัติศาสตร์ ซึ่งเราสามารถที่จะ ขายได้ นะครับ เราไม่ได้เฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยว เรายังมีวัฒนธรรมอัตลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดตรังที่จังหวัดอื่น อาจจะไม่มี หรือมีแต่ของเราอาจจะดีกว่า ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านขจรศักดิ์เจริญโสภาท่านให้ความสำคัญนะครับ ในส่วนที่จะทำอย่างไร นะครับเพื่อให้จังหวัดตรังเนี่ยเราเป็นที่ กล่าวถึง นะครับอย่างเดี๋ยวตอนหลังจากที่ผมเปิดนี้เสร็จศูนย์การเรียนรู้เป็นศูนย์เป็นตัวศูนย์นะครับไม่ใช่เป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นตัวศูนย์คือไม่นะครับทั้งหมดนะครับก็ช่วยกันระดมความคิดเห็นนิดหนึ่งนะครับว่าเราจะขับเคลื่อนศูนย์ตัวนี้อย่างผมขอเปิดการประชุมเครือข่าย RCE ตรังเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนณ บัดนี้ครับผมขอขอบคุณมากครับ
ท่านนายกเทศมนตรีนครตรังคณะผู้บริหารค่ะได้ถ่ายภาพร่วมกันบริเวณด้านหน้านะคะเพราะหลังจากนี้ท่านประธานจะเดินทางไปเปิดสัปดาห์พยูนนะคะทั้ง 4 มิติค่ะทั้งด้าน เศรษฐกิจนะคะด้านการศึกษาและสังคมด้านสิ่งแวดล้อมด้านความร่วมมือเพื่อการพัฒนาค่ะเรียนเชิญอาจารย์ดำรงด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะท่านน้องค่ะ เรียนเชิญนะคะแล้วก็หลายๆภาคส่วนค่ะวันนี้ก็มาร่วมด้วยนะคะนี่คือความร่วมมือกันค่ะอย่างที่ท่านประธานได้กล่าวไว้นะคะช่วงบ่ายค่ะทุกท่านนะคะทั้ง4มิติจะต้องช่วยกันระดมความคิด
ที่จะ ดำเนินการต่อไป ซึ่งในช่วงที่ท่านนายกชาลีขานอิ่มเป็นนายกเทศมนตรีนครตรัง ในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็มีสมาชิกสภาเทศบาลนครตรังในช่วงนั้นซึ่ง หลายๆท่านตอนนี้ก็ อยู่ตรงนี้บ้าง